มือใหม่นะคะที่จะต้องรู้การเลือกพื้นที่ปลูกยางนะคะอันแรกคือเราจะต้องดูพื้นที่ของเรานะคะว่าพื้นที่ของเราเหมาะสมหรือเปล่าเป็นที่ราบหรือว่าที่ เนินเขาเป็นที่ลาดเทนะคะถ้าเป็นที่ลาดเทนะคะตั้งแต่15องศาขึ้นไปจะต้องทำ ขั้นบันไดให้เขาค่ะจะได้ปฏิบัติไปได้ทำงานได้สะดวกค่ะและต้องไม่เกิน35องศาด้วยนะคะอันนี้คือทางเทคนิคเนี่ยเราให้พวกช่างโยธาเข้ามาด้านได้มาส่องกล้องให้เราได้เพราะว่าช่างโยธาตามอบต.ต่างๆเขาจะมีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันที่สองก็คือ ความสูงจากระดับน้ำทะเล ถ้าขึ้นไปทางภาคเหนือหรือทางภูเขาสูงๆอย่างเช่นแถวเพชรบูรณ์แถวพิษณุโลกนะคะอันนี้ก็ให้ดูว่า ระดับความสูงของเรามันเกิน ระดับน้ำทะเลมันสูงเกิน600เมตรหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิน600เมตรเนี่ยอย่าไปปลูกเลยค่ะเพราะว่าเราต้องเสียเวลานานกว่าเราจะได้กรีดนะคะไอ้ปลูกได้ไหมปลูกได้ มันก็เหมือนกับต้นยางที่แบบไม่ตายไม่โตนะคะมันก็เสียเวลาเรานะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือเราต้องมาดูดินของเราถ้าตรวจดินเราได้ดียิ่งดีค่ะดินต้องเป็นดินร่วนทรายหรือดินร่วนเหนียวแล้วก็มีความลึกของหน้าดินไม่น้อยกว่า1เมตรนะคะเพื่อที่จะลากกันไปดูดอาหารได้แล้วก็มีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 4.5 ถึง 5.5 ก็คือเป็นกรดอ่อนนะคะอันนี้เราสามารถเก็บตัวอย่างดินแล้วก็ไปให้ทางหมอดินเขา ตรวจวัดให้เราได้ค่ะส่วนความลึกของหน้าดินเราขุดลงไปเลยค่ะเม็ดหนึ่งเพราะเราจะเก็บตัวอย่างดินอยู่แล้วเราขุดลงไปเลยดูสักหลุมค่ะ เราจะได้รู้จากสวนยางเราได้หรือถ้าขี้เกียจขุดเราก็ดูว่าบริเวณนั้นน่ะ หรือว่าบริเวณไหนใกล้ๆกับสวนเราน่ะเขามีบ่อหรือเปล่า มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะเราก็ไปดูก็แล้วกันว่า เขาไปลึกเท่าไหร่เขาถึงเจอเขาถึงไงเจอ ลงสามารถลึกไปเท่าไหร่นะคะถึงไปเจอพวกหินพวกอะไรเงี้ยชั้นหินนะคะอันนี้ง่ายๆนะคะ ดินน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นดินเค็มหรือเปล่า ปริมาณน้ำฝนง่ายค่ะดูข้อมูลอุตุนิยมวิทยาก็ได้ค่ะ ไปเลยเข้าไปที่เว็บของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเขาจะมีหมดนะคะว่าปริมาณน้ำฝนในจังหวัดเราเนี่ยปริมาณเท่าไหร่นะคะคือปริมาณน้ำฝนเขาวัดเป็นทั้งจังหวัดแต่ว่าส่วนรายอำเภอเราต้องมาดูแยกย่อยไปอีกนะคะเราก็อาจจะถาม คนที่อยู่ที่นั่นก็ได้ฝนตกดีไหมมันแล้งช่วงไหนบ้าง เราจะได้ดูว่า จำนวนเดือนที่ฝนแล้งเนี่ยมีกี่เดือนนะคะประมาณดูคร่าวๆนี่ค่ะตรงนี้เราก็จะทำให้เราสามารถปลูกยางได้ดีมันก็มีความสุขนะคะแต่ถ้าปลูกยางไปได้เจอแต่ปัญหาก็ไม่ต้องท้อมีทางแก้ค่ะก็คือติดต่อมานะคะคุยกับครูพิสมัยได้รับเป็นที่ปรึกษาค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่คิดถึงครูพิสมัยสวนยางเอ็กเพิร์ต สวัสดีค่ะ